อยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่ 3 อาจารย์กับก๊อฟรู้สึกเหมือนกันเลยเวลามันหมดเร็ว
ใช่พี่บอกเฮ้ยเบรกสามเวลาจะหมดอยู่แล้ว
เรื่องยังเยอะอยู่เลย 4642200 มีข้อความเข้ามาพอดีไหนขอดูข้อความหน่อยรีบตอบหน่อยหนึ่งข้อความแล้วจะไปเรื่องแล้วนะ มีไหม หรือจะเข้าเรื่องเลยอ่ะเขามีข้อความมาเขาบอกก๊อฟมันยังไม่ขึ้น ก็ส่งเข้ามานะครับ 4642200 หรือไป Facebook เสรีดราม่าก็ได้เนี่ยมาจาก Facebook เขาถามว่าอาจารย์ครับคิดอย่างไรกับการศึกษาในทุกวันนี้ แล้วก็บอกว่าอยากให้ไปในทิศทางไหน
เรื่องนี้ถ้าจะคุยเนี่ยขอหนึ่งรายการเลยไหม
<laughs>
ขอหนึ่งรายการเลยไหมพี่
เอาสั้นๆรีแคปให้สบายใจ
คือเวลานี้เนี่ย เราก็ไม่แน่ใจว่าคนสอนบางคน
ครับ
ควรจะได้สอนหนังสือหรือเปล่า เพราะคนบางคนเราเคยสอนเข้ามาเนี่ย แค่เข็นให้เขาจบยังเกือบตายแล้วเขาจะมาเป็นครูบาอาจารย์ได้ยังไง อันที่สอง
ครับอาจารย์ครับ
หลักสูตรของเราบางอย่างก็หนักอึ้งเกินเหตุ อันที่สามกฎระเบียบที่กระทรวงออกเนี่ยบางทีมันปฏิบัติยากและมันไม่ได้ส่งผลทำให้การศึกษาดีขึ้น ทุกวันนี้พี่อยากจะเจอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษามากมากอยากคุยกันฉันพี่ฉันน้องที่อยู่ในอาชีพเดียวกัน
เนาะเอาเป็นว่าอย่างที่อาจารย์บอกแหละมันมีเรื่องราวเยอะวันไหนช่วงไหนเรามีเวลากันเราว่าได้เรื่องนี้กันสักเทปหนึ่ง
เอามันทั้งชั่วโมงเนี่ย
ใช่น่าจะได้นะก็อย่างที่บอกแหละจะได้สบายใจมีอีกหลายเรื่องรออยู่อ่ะสั้นๆเรื่องนี้อาจารย์เป็นเรื่องของคุณอมรรัตน์เธอก็ ได้เล่าเรื่องราวเรื่องนี้นะแล้วตอนหลังก็ลบ Facebook นี้ไปนะแต่เราก็แคปเอาไว้ข้อความบอกว่าควรมีจรรยาบรรณกับงานที่ทำคนเห็นใจลูกค้าไม่ใช่หวังแต่ผลประโยชน์ของตัวเองงานแต่งเกิดขึ้นครั้งเดียวในชีวิตแพ็กเกจที่ซื้อคือซื้อแพงที่สุดของร้านแต่สิ่งที่ได้คือเหลือคำบรรยายงานเช้าส่งของพิธีขันหมากช้ากว่าเลิกนะครับแล้วก็ส่งมาก็ไม่ครบของในขบวนขันหมากก็ขาดของพิธีเข้าหอก็ขาดหมดเลยแก้ตัวว่าส่งผิดงานอ่ะทำใจเอาของเราไปให้งานอื่นพองานเย็นพอถึงงานกินเลี้ยงงงเลย เลือก เราเลือกเราคุยกันไม่ใช่แบบนี้ค่าจัดงานเนี่ย50,000 กว่าบาทแล้วก็แชร์มันก็จะเป็นภาพแบบ เอาไปดูรูปอาจารย์ก็เห็นรูปแล้วก็งงเหมือนกันซ้ายมือเนี่ยเป็นแบบที่อ่ะฉันเอาแบบนี้ฉันจ่ายเธอ50,000ขวามือคือสิ่งที่ได้ <laughs> นะครับยังมีอีกอันหนึ่งแสบมาก นี่ด้านหน้าอาจารย์เหมือนเดิมซ้ายมือคือคุณจะยืนสวยอย่างนี้ตอนถ่ายขวามือคือทำให้เรา นะครับมีอีกมีรูปหนึ่งรูปนี้เด็ดสุดนี่อาจารย์เวลาไปเราเคยเห็นกล่องที่เป็นหัวใจแล้วไว้ใส่ซองอันนี้เหมือนกล่องใส่ปูดองที่ส่งมาจากประจวบคีรีขันธ์ อาจารย์เอายังไงดี
แต่พี่ฟังราคาแล้วเนี่ย พี่ว่าคนจัดเนี่ยเขาทำไม่ได้หรอกในราคาที่ซื้อ คือที่เขาเสนอเนี่ยทำไม่ได้ในราคาที่ซื้อ
อ่าฮะ
แต่ความอยากได้งานของลูกค้าจึงรับปากไปว่า เนี่ยจะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ มันมีกรณีหนึ่งที่พี่จะเล่าให้ฟัง <coughs> มีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะทำสไลด์ multivision
ครับ
คนเสนอมาก็เสนอ300,000เขาไปต่อรองเหลือ 220,000ไอ้คนมันอยากได้งานมันก็รับ
ครับ คำนวณผิดไม่รู้แหละฉันเอาไว้ก่อน
เสร็จแล้วมันทำออกมาเนี่ยมันเป็น multivision ที่ห่วยแตกมาก คนเนี้ยเขาส่ง ลูกค้าคือเขาเป็นบริษัทค้าขาย
ครับ
แล้วก็คนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเขาเนี่ยก็เป็นตัวแทนทั้งยี่ห้อกอและยี่ห้อขอ
ครับ
เขาก็ส่งคนที่เป็นลูกค้าเขา ที่ไปงานยี่ห้อขอบอกช่วยถ่ายสไลด์ multivision ของทางโน้นมาให้ดูด้วย พอมามันลดมาก แล้วเขาก็รู้ราคา ว่ามัน300,000 กว่า เขาก็เลยบอก ผมต่อเขาเขาก็ให้เพราะคงนึกในใจว่าถ้ามึงจ่ายแค่นี้
ครับ
กูก็จะทำให้มึงประมาณนี้
ประมาณนี้
แต่ถ้ามึงจ่ายอีกแบบหนึ่งกูก็จะทำอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ามึงต่อ220,000กูไม่ให้กูก็ไม่ได้งาน อันนี้ก็เหมือนกัน
ก็อย่างที่อาจารย์ว่าเพราะตอนหลังเนี่ยเขาก็บอกว่าเจ้าของร้านก็ติดต่อมาบอกว่าไม่ได้รับงานนี้เองทีมงานรับแบ่งร่วมกันนู่นนี่นู่นนี่แล้วก็อยากเหมือนกับอยากให้เห็นใจว่าเขาก็มีลูกต้องเลี้ยงนู่นนี้คืออย่างที่อาจารย์บอกแหละพอฟังเรื่องนี้มันก็เข้าใจได้ว่า ตีซะว่าอย่างนี้นะด้วยความสุจริตใจอาจจะตีราคาผิดพลาด
ไม่ใช่
อาจารย์เชื่อว่าอย่างอื่น
อยากได้งานจึงเสนอราคาที่ลูกค้ายินดีจ่ายและเอาไอ้สิ่งที่ จะทำให้ลูกค้าสนใจตัดสินใจมาให้ดู แต่เมื่อดูเงินที่ได้มาไม่มีทางทำได้แบบนั้นพี่จัดงานมาเยอะแล้วพี่บอกได้เลย
ใช่เรารู้ใช่
พี่บอกได้เลยที่เขาจัดให้ดูนะ50,000ทำไม่ได้
ถูกต้องอ่ะงั้นจบอย่างนี้ในฐานะสมมุติก็เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเราจะผ่านเรื่องนี้ได้อย่างไรดีอาจารย์
ก็ต้องถามคนอื่นๆเขา
ครับ
ว่าถ้าจ่าย50,000แล้วได้อย่างเงี้ยคิดว่ามันสมน้ำสมเนื้อไหม อ่ะข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อที่สองการที่เขารับปากฉันว่า50,000เขาทำได้แบบนี้แต่ออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ย ตกลงเนี่ยเขาโกหกฉันใช่ไหม และให้คนยืนยันใช่เขาโกหกเธอเพื่อให้เธอตัดสินใจซื้อ แล้วก็ทำใจซะ
เนาะต้องทำใจส่วนเจ้าของงาน เนี่ยมาโวยวายบอกว่าตัวเองก็มีลูกต้องเลี้ยงอยากจะให้อย่างงู้นอย่างนี้แก้ไขความผิดพลาดนี้ได้ยังไงบ้าง
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันต้องพูดกันชัดเจนว่าเราพยายามทำดีที่สุดภายใต้งบประมาณที่มีอยู่เราต้องขอโทษที่มันไม่สามารถออกมาได้ตามนั้น
เนาะ
ก็ขอโทษดีกว่า
เนาะจะได้จบไป
ไม่ต้องไปแก้ตัว
ก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายเนาะ
แต่สำหรับคนซื้อนะพี่ขอแนะนำคนซื้อทุกคนไม่ว่าสินค้าอะไรก็ตามจำไว้ you pay what you get what you pay
ใช่ มันไม่มีของที่
จ่ายอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ ถ้าคุณจ่าย 5,000 คุณก็ได้แบบนี้คุณจ่าย 7,000 คุณก็ได้ดีขึ้นมาหน่อยคุณจ่ายหมื่นเพราะเวลาเราดูเนื้องานที่เขานำเสนอกับราคาที่เขาบอกเขาจะทำได้
มันต้องแบบ
อย่าเพิ่งไปปักใจ
มันต้องเหมือน balance กันให้ดี
นะ ไม่ใช่โอ้ยขนาดนี้ 50,000 เองเหรอ
เอาเลยจ้ะ ถ้ามันเสียหายก็อย่างที่เห็นกัน
แล้วพอเราดูปั๊บค่าดอกไม้ค่าผ้าค่าตอกไม้ตอกเวทีมันไม่ได้หรอกนี่พี่ดูเองพี่บอกได้เลย 50,000 ทำไม่ได้
เนาะก็
ในรูปที่เขามาให้ดูเนี่ย 50,000 ทำไม่ได้
เดี๋ยวที่อาจารย์บอกแหละจ่ายเท่าไหร่มันก็จะได้ประมาณแถวๆนั้นอย่าไปคิดมากไปวันนี้ข้ามเรื่องนี้ไปเรื่องที่ตั้งแต่เบรกหนึ่งเราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ Uber กับ Grab เขาบอกว่าปัญหาสี่ล้อแดงแล้วก็ Uber แล้วก็ Grab Car ที่เชียงใหม่เนี่ยบานปลายล่าสุดเนี่ยครับมีรถสี่ล้อแดงไล่ล่าอาจารย์ตามไปขวางรถ Uber ระหว่างเดินทางไปไนท์ซาฟารีและยังบอกให้ผู้โดยสารเนี่ยลงจากรถระหว่างทางด้วยขณะนั้นเองนะท่องเที่ยวก็บอกว่าก็พยายามโทรบอกเพื่อนแล้วก็เลือกที่จะไม่ไปไนท์ซาฟารีในที่สุดขณะเดียวกันสี่ล้อแดงก็จัดทีมเนี่ยครับไล่ตรวจเก็บหลักฐานถ่ายภาพป้ายทะเบียนรถส่งให้เจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องเลยนะส่วนสหกรณ์นครลานนาเดินรถผู้ประกอบการสี่ล้อแดงก็บอกว่าได้ต่อต้าน Grab Taxi และ Uber โดยได้ยื่นหนังสือกับขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายประธานสหกรณ์ยังยืนยันว่าจะกำลังปรับปรุงและก็อบรมคนขับรถแดงเรื่องปัญหาค่ารถแล้วก็มารยาทนะครับ อาจารย์มันก็บานปลายไปหมดเลยอะครับเอายังไงดีเรื่องนี้
ก็สหกรณ์เขาทำถูกแล้วในการที่ยื่น ฟ้องทางกฎหมายแต่พวกที่เป็นลุมตีลุมไล่เนี่ยไม่ถูก
คือเมื่อเห็นเขามีความผิดก็แจ้งเจ้าหน้าที่เธอไม่มีหน้าที่
ก็แจ้งสิ ไม่มีหน้าที่ไปทุบไปตีไปไล่ไม่ได้
กับอันที่สองที่เขาบอกเขากำลังปรับปรุงโดยการอบรมใหม่ก็ถูกต้องเผื่อมันจะดีขึ้น
ก็ถูกต้องเหมือนกันแต่ช่วงที่คุณปรับปรุงมันก็จะมีคนแอบใช้แหละ
ฮะ ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยก็มีการโจมตีเรื่องบริการขนส่งสาธารณะว่าถ้ามันดีจริงอ่ะ ใครจะไปใช้ Uber ใครจะไปใช้
ถูกต้องค่ะ
Grab
ถูกต้องทุกเรื่องค่ะ อะไรก็ตามที่เป็น first brand ที่เราใช้อยู่เนี่ยถ้ามันไม่มีปัญหาเราไม่เรียกหา second brand
ถูกมาก
ถูกไหม
จริง
คือถ้าอะไรที่เราใช้มันดีแล้วเราจะไม่พูดว่าโอ๊ยเมื่อไหร่จะมีใครมาทำแข่งมาว่ากูเบื่ออีนี่จัง
ของเขาดีเราจะไม่มีวันเบื่อถูกไหมอาจารย์
เราจะไม่พูดอย่างนี้
แต่ในขณะที่เรียก40คันไปสัก10คันอย่างเงี้ย
ตอนนี้เขาลองแล้วไม่ใช่เหรอ23 คัน
ใช่จริงๆก็ว่าคนที่ใช้บริการ Grab เอ่ย Uber เอ่ยหรือแท็กซี่เอ่ยก็จะรู้แล้วก็พูดเรื่องเดียวกันว่า เสียเวลารอสัก15นาที Uber สบายใจกว่ามายืนข้างถนนแล้วโบกพี่แท็กซี่เขาไม่ไปใช่
และผิดหวังด้วย แล้วราคา อูเบอร์ กับ Grab เนี่ยจ่ายล่วงหน้าเนี่ย คือรู้ราคาล่วงหน้า
ใช่เรารู้ราคาไว้รถติดงาน
และไม่วันที่จะเสียเพิ่มมากกว่านั้น
ก็อย่างนี้คุณผู้ชมเรื่องของ Uber กับ Grab เนี่ยเราคุยกันหลายสัปดาห์ติดต่อกันอย่างที่อาจารย์บอกว่า Uber กับ Grab เองเขาก็มีช่องทางเรื่องข้อกฎหมาย
เขาต้องมั่นใจเขาถึงทำต่อ
ดังนั้นก็เลยคิดว่าอย่างนี้
เขาถึงได้ท้าบอกฟ้องสิ
พี่แท็กซี่พี่รถแดงถ้ารู้แบบนี้หยุดไล่ตามเขาพัฒนาตัวเองนะ ให้คนบอกต่อว่าเฮ้ยเธอเดี๋ยวนี้แท็กซี่อ่ะ
ดีแล้วนะ
โอ้เรียกไปไหนก็ไป ดีไปหมดดีกว่าไหมอาจารย์
ดีกว่าเยอะ
เนาะ
เขาบอกแล้วอย่าปกป้องตัวเองนะคะด้วยกฎหมาย แต่จงปกป้องตัวเองด้วยคุณภาพ
นะเอาคุณภาพมาวัดการทำงานของคุณกันนะพี่แท็กซี่พี่รถแดงทั้งหลายเอามาเรื่องนี้ก็ว่าเรื่องนี้ก็เป็นข่าวใหญ่โตมากอาจารย์เรื่องที่นักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับที่ถูก แทงโดนรุมทำร้ายจนเสียชีวิตหลายคนจำข่าวนี้ได้ก็จะมียกพวกกันไปหลายคนไปตามหาคนนึงไม่เจอเพื่อนนอนอยู่มีการแทงกันปรากฏว่ากลุ่มคนที่ไปเนี่ยอาจารย์เขาก็บอกว่าเป็นลูกของผู้มีหน้ามีตาในจังหวัดเป็นทั้งลูกทหารหลานตำรวจนักการเมืองท้องถิ่นจนเกิดกรณีว่าเหมือนกับว่า เขาเรียกคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยน้องปอเนี่ยก็บอกว่าเหมือนไม่สบายใจ เพราะว่าการเก็บหลักฐานก็ดูแบบไม่ใส่ใจลายนิ้วมือนู่นนี่นี่นั้นมีการฆ่าคนตายเกิดขึ้นมันมีคนตายอ่ะ ทำไมยังให้ประกันแล้วเป็น คนมีอิทธิพลเนี่ยจะมายุ่งกับรูปคดีหรือเปล่าอาจารย์ จนถึงขั้นนี้เขาร้องให้ย้าย ผู้กำกับกันไปหมด
คือจริงๆแล้วยุคนี้สมัยนี้
ครับอาจารย์ครับ
เรามีลู่ทางมากมาย นะคะ
ครับ
ที่จะสามารถเอาชนะคนเลวได้ พลังโซเชียลมีเดียก็มี
ครับ
พลังสื่อสารมวลชนที่เขามีรายการลงไปเจาะลึกพวกนี้ก็มี
ครับ
นะคะ ขณะเดียวกัน ผู้บริหารระดับสูงเขาก็ไม่ปิดกั้นเราเหมือนแต่ก่อน
ครับ
เขามีให้เราร้องเรียนได้ระดับสูง เพราะฉะนั้นที่แม่เขาคิดว่าจะแห่ศพลูกเขามาเนี่ยเขาอาจจะทำจริงนะจะบอกให้รู้ด้วย
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าไม่ต้องกังวลเดี๋ยวนี้การสื่อสาร
ลู่ทางมันเยอะ
รู้ทางมันเยอะ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมั่นว่า คนที่อยู่ในกรณีทั้ง ญาติของคนกระทำผิดผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะไปขอความช่วยเหลือเขาก็จะรู้ว่า มันทำอะไรแบบนั้นไม่ได้นะ
เอากรณีคุณรัตนาที่บ้านเธอผิดกฎหมายแล้วเธอบอกว่าขอให้คนที่อนุญาตให้ก่อสร้างบ้านผิดกฎหมายหลังนี้ลงมาลงโทษ เธอสู้อยู่เป็น10 ปี
ครับ
ขนาดไปกางเต็นท์กินนอนที่หน้ากทม ระบายบ้านเป็นสีดำอะไรต่างๆสุดท้ายเธอได้เงินชดเชยตั้งเยอะ
ครับ ดังนั้นก็บอกคุณแม่ของน้องปอนว่า ไม่ต้องกังวลเราเสียใจด้วยกับการสูญเสียของคุณแม่
แต่ลู่ทางมี
ใช่และลู่ทางมีและยิ่งเราตามเรื่องนี้กันเราก็รู้สึกว่าสื่อมวลชนเองก็จับจ้องกับเรื่องนี้ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องไม่ยอมให้มันเป็นที่คอรหาได้
อือฮึ
ดังนั้นก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีอะไรคิดว่ามันก็น่าจะไปตามนั้น ถูกไหมฮะอาจารย์
ถูกต้อง
ฝากอะไรกับคุณแม่น้องเขาดี
ก็คือมองหาลู่ทาง ที่จะทำให้เรื่องนี้ได้รับการใส่ใจครับ
ครับเนาะเราช่วยดูอยู่นะคุณแม่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ถ้ามีอะไรที่อยากให้สื่อมวลชนช่วยเนี่ยนี่คือการใช้โซเชียลให้มีพลังที่สุดเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะฝากไว้แล้วกันก็จะพักเบรกครับแต่เบรกหน้าเนี่ยเวลาก็เหลือน้อยสั้นเหลือเกินแต่อย่างไรก็ตาม 4642200 Facebook Live ส่งกันเข้ามาเดี๋ยวอาจารย์เสรีตอบช่วงหน้าครับ